เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ โอ้ยเด็กๆเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห พ่อแม่เขาเก็บของเพื่อจะมาดูดฝุ่นเคลียร์บ้านให้เรียบร้อย เด็กๆก็มาเล่นกับหุ่นยนต์ซะอย่างนั้นน่ะ อุ้ยดูดิ สนุกกันใหญ่เลยอะ นี่ครับ วันนี้เราก็เก็บบ้านนะ ออมเล็ตเมื่อกี้ออมเล็ตออมเล็ตช่วยดูดฝุ่นหน่อยสิ ช่วยดูดฝุ่นโชว์หน่อยเร็วอาเฌอเบ็ทเล่นกับ robot หน่อยเร็ว นี่ ครับออม
พ่อเอ็มขา
นี่ค่ะ
พ่อเอ็มขาเบกกับเฌอเบ็ทมีเพื่อนใหม่แล้ว
เพื่อนใหม่ชื่อ robot เหรอคะ
ชื่อว่าอะไรดี
ชื่อว่า robot โอ้โห ดูครับ พี่ดูดฝุ่นนะครับ ส่วนน้องก็เล่นกับ robot นะครับ อ้าว robot หนีเข้าไปแล้ว โอ้ออมเล็ตเก่งมากเลยครับออมเล็ต
แล้วไม่ใช่ไปเล่นในโซฟา
โอ้ ออกมาหน่อยเร็ว เด็กๆรออยู่ ออกมาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวอุ้มเลยนะ
เออออกมาแล้วออกมาแล้ว ต่อแถวต่อแถวต่อแถว เอาเขาเดินวนเขาเดินวน เขาเดิน
หาว่าเอง
เอาพ่อเอ็มเอาเท้าขวางให้ละ
แล้ว
เอาเขาตรงไปแล้วเขาตรงไปแล้วไปต่อแถวไปต่อแถว เอาติดติด <laughs> มันสนุกตรงไหนเนี่ย โอ้ยเออเอาเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว <laughs>
มันมันมีตา
มันเดินวนอย่างเดียวมันมีตา มันมันเห็นนะมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว อย่าผลักน้องสิครับแบ่งน้องด้วย <laughs> โอ้เอาป๊อปบิดกุ้งไปซ้อนท้ายหน่อยเอาป๊อปบิดกุ้งไปซ้อนท้ายหน่อย ซ้อนท้ายนอนไปเลยนอนไปเลย โอ้ยอยู่แต่ตรงเนี้ยไม่สนุกเลย มาตรงนี้อ่า เนี่ยพอเราดูดเสร็จนะครับฝุ่นมันก็จะเข้าไปอยู่ในอุ้ย ฝุ่นเต็มอย่างนี้ต้องเอาออกก่อนไม่งั้นมันไม่ดูดเนี่ยไม่น่ามันดูดไม่เก่งเนี่ยดูขยะเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเอาฝุ่นไปทิ้งก่อนนะครับผม
ขอเอาไปทิ้ง
อันนี้ครับขยะของเราเอาต่ำๆลูกเดี๋ยวฝุ่นมันกระจายอะทำเลยเปิด ไม่ใช่นี่เปิดตรงนี้นี่แล้วก็เขย่าออกดูดิฝุ่นที่ดูดได้เยอะมากเลย นี่หล่นไปหมดแล้วอ้าว อ่ะ อ่ะเราก็ปิดไปก่อนเนี่ยแค่นี้เราก็จะดูดได้แล้วเดี๋ยวค่อยล้างก็ได้ลูกนานๆล้างทีไปไปใส่ไว้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในบล็อกที่เดิมนะครับนี่แล้วก็ปิดอ่ะเอาป๊อปบิดกุ้งซ้อนท้ายหน่อยเอา
ล้างไหม
ลุย คีนพอดไปยัง เอา
พ่อ
เอา ทำไม
แอมค่ะพ่อแอม
ไม่หมด เอาแล้ว
อ่ะฉันไปดูข้างหลัง
เอาหมุนแล้วหมุนแล้ว เขาจะไปไหนของเขาอะ
ไปหาพ่อเอ็มเหรอทำไมไปหาพ่อเอ็มตลอด
เออเขาจะไปไหนของเขาเนี่ยนี่ครับนี่ก็คือ robot สุดเฟี้ยวฟ้าวของบ้านเรานะเราไม่ต้องกวาดบ้านเลยนะครับเพราะเขา
อยากซ้อนอ่ะ
เขาดูดฝุ่นได้
ซ้อนนี่ไหมอ่ะ
นี่เขากำลังจะเดินแล้วเขาสำรวจทางแล้วเขากำลังจะเดินแล้ว อ้าวมีไม้บรรทัดด้วย ไปแล้วไปเร็ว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  ลอดขาลอดขา ลอดขาเอาติดขาออมเล็ตแล้ว โอเคนะครับ ก็กิจกรรมวันหยุดนะครับ ให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาเล่นกันนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย